สวัสดีครับ สวัสดี เดือนมกรานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบหก นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคานะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ สีแดงดำนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัว สองพันยี่สิบหก นี่เปิดตัวมาแล้วนะฮะสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ก็เลยเหลือคันสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะดุมล้อหน้าตัวใหม่นะครับนี่ฮะ ดุมล้อหน้าก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะตัวนี้วงล้อซี่ลวดนี่ยี่สิบแปดซี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาเดือนมกรานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ สีแดงดำนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟอำเภอกระสังเลยนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ ตัวนี้ก็จดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงดำนะครับสำหรับตัวล้อซี่ลวดนี่มีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะมีสีแดงดำนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ แล้วก็สีดำเหลืองนะครับ อันนี้คือตัว สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ส่วนตัว สองพันยี่สิบหก ก็เปิดตัวอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็รีวิวนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นะฮะ เห็นสีมันสวยดีนะฮะสำหรับสีดำแดงผมว่าสีนี้สวยนะครับ แล้วก็ทรงนี้ก็สวยนะครับ เพราะว่าตัวใหม่นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ตัว สองพันยี่สิบห้า นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ เงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับค่างวดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ สี่สิบแปด งวดนะครับ บาทใบเดียวนะครับ ออกได้เลย ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดุมตัวใหม่นะฮะ ดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะ ตัวนี้วงล้อซี่ลวดในยี่สิบแปด ซี่นะครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้า เครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากนะฮะลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลช่วงชัก หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะฮะ เหมาะมากนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่นะฮะ ไว้ไปต่อพ่วงนะฮะหรือว่า ไปใช้งานนะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบล้อซี่ลวดสตาร์ทมือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สีแดงดำนะฮะสีนี้สวยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเงินสด สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับบัตรใบเดียวนะครับบอกได้เลยนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้านะครับ